กับลูกสาวเซฟพิมพ์ชนก ตัวร้อนไม่สบายมาสองวันแล้วนะครับ ก็เพื่อจะเป็นการ เป็นบทเรียนสำหรับชีวิตนะครับ ว่าเราจะต้องดูแลตัวเอง ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะตามมา คราวนี้เมื่อป่วยแล้วก็ทุกข์ทรมาน เบื่ออาหารกินไม่ได้ วิตกกังวลในหลายๆเรื่อง อารมณ์ก็ไม่ค่อยดี เกิดความเครียด เกิดการป่วยทางใจขึ้นมานะครับ แต่ในตอนที่ยังไม่เป็นนั้นนะครับ ก็ประมาทต่อชีวิต เวลาคุณพ่อแนะนำสิ่งใดๆนะครับ ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ซะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต้องให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนของตัวเอง ภูมิต้านทานชีวิตเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นอาหารการกินนะฮะเรื่องของสุขภาพ เป้าหมายในชีวิต หก ด้านด้วยกัน ที่ขอฝากเอาไว้ในคลิปนี้นะครับ เป้าหมายในชีวิตคนเราต้องต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายในชีวิตต้องชัดเจนต้องเดินไปสู่เป้าหมาย ไม่ลังเลสงสัยไม่วอกแวกนะครับ เป้าหมายควรจะครอบคลุมทั้งหกด้านด้วยกัน ตามที่ได้ฟังจากซีดีของคุณบัณฑิตนะครับ ก็คือด้านที่หนึ่งก็คือด้านเรื่องของอาชีพ อาชีพการงาน การงานที่เรารักเราชอบ ทำไปแล้วมันเกิดความสุขนะครับ ท่านได้เลือกอาชีพหรือยัง ส่วนใหญ่ก็จะดูตามท้องตลาด ต้องดูตามใจรัก เพราะมันจะเกิดความชำนาญนะครับ ทำไปไม่รู้จักเบื่อนะครับ เป้าหมายที่สอง เป้าหมายด้านร่างกาย ก็คือด้านสุขภาพนี่สำคัญที่สุด เราไม่ค่อยห่วงสุขภาพตัวเอง เราก็มัวแต่ไปเที่ยวกินที่เราชอบที่มันอร่อย ของที่ไม่ชอบนะครับ พวกผัก พวกน้ำสมุนไพร น้ำผลไม้นะครับ หรือแม้แต่เรื่องของธัญพืช เรื่องของมังสวิรัตินะครับ เรากลับไปเลือกอาหารที่อร่อยนะเช่นอาหารทะเล ซึ่งมันย่อยยาก
กินน้ำหินก็ได้นะ
ลูกสาวก็คงไม่ได้ขับถ่ายมาหลายวันแล้วนะครับ
อากาศดี
เป้าหมายที่สาม
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้อยากกินตรงไหนคะ
นะครับ เป้าหมายที่สามนี่เป็นเรื่องของ
อันนี้ก็ได้นะ จะกินตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวแม่เปิดไฟให้
อารมณ์นะเป็นเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ของเราต้องแจ่มใสร่าเริงเบิกบานอยู่เสมอ ทำอย่างไรเราถึงจะมีอารมณ์ที่มั่นคงไม่ใช่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย นะครับ เป้าหมายที่สี่เป็นเป้าหมายเรื่องของ การเงินนะครับเรื่อง financial ทำอย่างไรที่เราจะมีเงินใช้จ่าย โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิตไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาตลอดชีวิตนะครับ เป้าหมาย ต่อมาเป้าหมายเรื่องของ ครอบครัวนะครับบางคนประสบความสำเร็จในทางด้านธุรกิจในด้านการงานแต่ครอบครัวนี่มีปัญหา นะครับ ครอบครัวไม่มีความรักความอบอุ่น เป้าหมายสุดท้ายก็คือเป้าหมายในเรื่องของจิตวิญญาณ มันจะมีพลังอย่างหนึ่งนะครับเป็น พลังที่มีอำนาจ ซึ่งคนทั่วไปก็ทราบนะครับท่านจะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรียกว่าอะไรก็ตามนะครับ มันเป็นพลังที่ ช่วยเหลือหรือเป็นพลังที่ทำให้เรา ไม่ ไม่ท้อแท้ เกิดเขาเรียกว่าเกิดชีวิตที่มันอัศจรรย์ขึ้นมานะครับว่าเราจะทำยังไงที่จะเชื่อมโยง ตัวเองกับเรื่องของวิญญาณเรื่องของ สื่อสื่อที่มีพลัง นะครับที่มาจากภายนอกนั้นได้นะครับ นี่ก็ขอฝากนะครับในคลิปนี้นะครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับ
น้ำเอาน้ำแข็งไหมกระติกน้ำมีน้ำ